นี่เลยครับ The New Jaecoo เจ็ด S H S เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid คันแรกจากทาง OMODA and JAECOO ภายในเบาะมาพร้อมโหมด Easy Entry Access รวมไปถึงด้านในจอกลางขนาดใหญ่ขนาด สิบสี่จุดแปด นิ้ว และจอหน้าคนขับขนาดอีก สิบจุดสองห้า นิ้วแบบ แอล ซี ดี ชัดเท่และหรูหรามากๆครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบแบบ Plug-in Hybrid แรงม้าสูงสุด สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า ขับเคลื่อนไปที่ล้อหน้าบอกเลยว่าแรงมากและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกันครับ ไฟท้ายแบบ JAECOO ดีไซน์ใหม่ให้ feel รถยุโรปและรุ่น เจ เจ็ด แบบนี้รวมไปถึง Pixel Light เช่นเดียวกับด้านหน้า ราคาค่าตัวตามนี้เลยครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ Jaecoo เจ็ด S H S นะครับเขายังเคลมว่าวิ่งได้ไกลถึง Combine นะครับอยู่ที่มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร เอ็น เอ ดี ซี เลยครับ และยังมาพร้อมกับ Warranty แปด ปี สองแสน กิโลเมตร และประกันชั้น หนึ่ง แถมมาฟรีในงานนี้เลย นอกจากนั้นแล้วมี Maintenance ครอบคลุมอีก สอง ปีด้วยนะครับ มีแคมเปญเฉพาะในงาน Motor Show ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก เมษายนเลยครับ และนี่เลยอีก สอง คันในอนาคตที่เราอาจจะได้เห็นกันในบ้านเรานะครับ ก็คือ Jaecoo เจ ห้า อี วี นะครับ และเจ้า OMODA ซี เจ็ด S H S เลยครับ และยังมาพร้อมกับแคมเปญที่น่าสนใจกับรถยนต์ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ อย่างเช่นตัว OMODA ซี ไฟว์ นะครับ ที่ลดมากสุดถึง สองแสนสองหมื่น บาทในงาน Motor Show ปีนี้เลยนะครับ ครบทุกสีนะครับ ก่อนหน้านี้จะลดเพียงแค่ สองแสน บาทในตัวสีดำเท่านั้นเลยครับ หลังเคาะราคาแล้วนะครับ OMODA ซี ไฟว์ อี วี Long Range Ultimate Model Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และตัว Long Range Plus เหลือเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากเลยครับ และตัว Jaecoo หก อี วี ก็ลดราคาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับ รุ่น Long Range โฟร์ Wheel Drive เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จาก หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัว Long Range ทู Wheel Drive นะครับ ลดเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จาก หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมี Eco Bonus ให้ด้วยนะครับ มอบเงินสนับสนุนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท เพียงท่านนำนะครับ เล่มจดทะเบียนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือ เอช อี วี มาแสดงเมื่อซื้อรถยนต์รถไฟฟ้านะครับ รุ่น OMODA ซี ไฟว์ อี วี นะครับ หรือว่า Jaecoo หก อี วี นั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ และในรุ่น Jaecoo เจ็ด S H S ในงาน Motor Show โดยเฉพาะจนถึงวันที่ หก เมษายนเท่านี้เลยครับ